วันนี้มาดูข่าวดีเกี่ยวกับเงินกู้ของธนาคารออมสินนะคะสำหรับช่วงที่มีการระบาดของเชื้อโควิด ใครจะได้สิทธิ์ในการเยียวยางดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย เป็นเวลานานถึง 6 เดือน เช็คสิทธิ์และรายละเอียดได้ที่นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ โดยจากกรณีที่ธนาคารออมสินได้ออกมาตรการเยียวยาสำหรับผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดเชื้อโควิด โดยก่อนหน้านี้ได้ออกมาตรการเยียวยาสินเชื่อสู้ภัยโควิด โดยมีจำนวนเงินกู้ให้รายละ 10,000 บาท โดยไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกัน และสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อ SME ท่องเที่ยว และธุรกิจเกี่ยวเนื่อง โดยล่าสุดธนาคารออมสินได้ออกมาตรการเยียวยายกเว้นชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นเวลานานถึง 6 เดือน ให้แก่ผู้ประกอบการ SME โรงแรม รีสอร์ท เกสต์เฮาส์ และเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ โดยนายวิทัย รัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน ได้เปิดเผยว่ามาตรการเยียวยาดังกล่าว เป้าหมายเพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายแก่ผู้ประกอบการให้สามารถประคับประคองธุรกิจได้จนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 จะคลี่คลาย และกิจการกลับมามีรายได้อีกครั้ง โดยมาตรการยกเว้นการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยทำให้เงินงวดเป็นศูนย์เป็นระยะเวลา 6 เดือน โดยจะมีผลตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม ปี 2564 นี้ โดยเรามาดูกันว่าคุณสมบัติผู้ที่สามารถเข้าร่วมมาตรการได้จะมีใครบ้าง ซึ่งสำหรับผู้ที่เข้าร่วมมาตรการได้จะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ คือ 1. ลูกค้าสินเชื่อธุรกิจ SME 2. วงเงินสินเชื่อรวมไม่เกิน 250 ล้านบาท และ 3. มีหนี้ค้างชำระไม่เกิน 90 วัน โดยสามารถแจ้งความประสงค์เข้าร่วมมาตรการได้ตั้งแต่บัดนี้ที่สาขาธนาคารออมสิน หรือศูนย์สินเชื่อธุรกิจลูกค้า SME ที่ได้ติดต่อขอสินเชื่อไว้ โดยจะหมดเขตแจ้งความประสงค์วันที่ 23 กรกฎาคม ปี 2564 นี้ โดยอย่างไรก็ตามที่ผ่านมาธนาคารออมสินได้จัดทำมาตรการเสริมสภาพคล่อง โดยการให้สินเชื่อเงื่อนไขผ่อนปรนแก่ผู้ประกอบการ SME ธุรกิจท่องเที่ยวอีกหลายมาตรการ โดยปัจจุบันนี้มี 2 มาตรการที่ยังคงเปิดรับลงทะเบียน ได้แก่ 1. มาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน โดยจะมีวงเงินให้กู้สูงสุดรายละ 500,000 บาท และ 2. มาตรการสินเชื่อ SME มีที่มีเงินสำหรับธุรกิจท่องเที่ยว โดยจะต้องใช้ที่ดินเป็นหลักประกัน โดยมีอัตราดอกเบี้ยปีแรกเพียง 0.1% และมีวงเงินให้กู้สูงสุดสำหรับบุคคลธรรมดารายละไม่เกิน 10 ล้านบาท ส่วนนิติบุคคลจะมีวงเงินให้กู้สูงสุดรายละไม่เกิน 50 ล้านบาท โดยทั้งนี้ผู้ประกอบการที่สนใจสามารถยื่นขอกู้ได้โดยลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ธนาคารออมสิน www.gsb.or.th หรือติดต่อที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ โดยสินเชื่อที่ได้รับความสนใจเป็นจำนวนมาก ซึ่งได้ออกโครงการมาหลายครั้ง นั่นก็คือสินเชื่อ SME มีที่มีเงินสำหรับธุรกิจการท่องเที่ยว โดยโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ SME มีที่มีเงินนั้น จะเป็นโครงการสินเชื่อสำหรับธุรกิจการท่องเที่ยว โดยผู้ที่สามารถขอสินเชื่อนั้น จะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ คือ 1. เป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทย อายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ และ 2. นิติบุคคลที่จดทะเบียนตามกฎหมายไทย โดยงบการเงินจะต้องมีส่วนทุนเป็นบวก และ 3. ต้องประกอบธุรกิจการท่องเที่ยว และซัพพลายเชนของธุรกิจท่องเที่ยว โดยประกอบกิจการมาแล้วอย่างน้อยเป็นระยะเวลา 1 ปี และปัจจุบันยังดำเนินธุรกิจเป็นปกติอยู่ โดยมีวัตถุประสงค์ 2 ประการ คือ 1. เพื่อเสริมสภาพคล่องให้กิจการ และประการที่ 2 คือเพื่อไถ่ถอนจากการขายฝากเอกชนที่ทำสัญญาขายฝากตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ปี พ.ศ. 2563 จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี พ.ศ.
2563 ยกเว้นเพื่อไถ่ถอนจำนองจากสถาบันการเงินอื่น หรือไถ่ถอนจำนองจากเจ้าหนี้เงินกู้ โดยสินเชื่อ SME มีที่มีเงินนั้น เป็นประเภทสินเชื่อเงินกู้ระยะยาว Long Term Loan โดยจำนวนเงินให้กู้นั้นจะไม่เกิน70%ของราคาประเมินที่ดินของทางราชการ ทั้งนี้จะไม่นำราคาประเมินสิ่งปลูกสร้างและต้นไม้ที่มีมูลค่ามาคำนวณจำนวนเงินให้กู้ โดยกำหนดวงเงินให้กู้ต่อรายดังต่อไปนี้ คือกรณีบุคคลธรรมดาจำนวนเงินให้กู้ตั้งแต่ 1-10 ล้านบาท ส่วนกรณีนิติบุคคลจำนวนเงินให้กู้ตั้งแต่ 1-50 ล้านบาท โดยทั้งนี้ให้กู้ได้ไม่เกิน50%ของรายได้รวมของงบการเงินปีล่าสุด โดยมีอัตราดอกเบี้ยดังต่อไปนี้ ปีที่ 1 ร้อยละ 0.1 ต่อปี ปีที่ 2 ร้อยละ 0.99 ต่อปี และปีที่ 3 คือร้อยละ 5.99 ต่อปี โดยระยะเวลาชำระเงินกู้นั้นจะมีระยะเวลาสูงสุดไม่เกิน 3 ปี โดยมีเงื่อนไขการชำระหนี้ดังต่อไปนี้ คือชำระดอกเบี้ยทุกสิ้นเดือน และชำระหนี้คืนเงินต้นภายใน 3 ปี โดยทั้งนี้จะต้องเปิดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียก และนำเงินเข้าบัญชี เพื่อสำรองการชำระดอกเบี้ยอย่างน้อย 6 เดือน และสำหรับหลักประกันการกู้ ข้อ 1 ที่ดินว่างเปล่า และหรือที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดที่ดิน โดยปลอดภาระผูกพัน และ 2 เจ้าของกรรมสิทธิ์ของหลักทรัพย์ จะต้องถือกรรมสิทธิ์ในหลักทรัพย์ก่อนวันที่ 1 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2563 ค่ะ โดยระยะเวลาของโครงการสินเชื่อ SME มีที่มีเงินนั้น ผู้ประกอบการที่สนใจสามารถยื่นขอสินเชื่อได้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2564 หรือจนกว่าวงเงินโครงการจะหมด โดยจะให้บริการแบบ first come first serve ซึ่งสามารถลงทะเบียนได้ผ่านหน้าเว็บไซต์ธนาคารออมสินที่ www.gsb.or.th สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ